จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะมาร่วมกันทำกิจกรรมของเราในวันนี้
เราเน้นด้านสนุกกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี และที่สำคัญก็คือได้ลงมือปฏิบัติจริง จำนวนด้วยกัน แปด ฐาน ฐานที่ แปด สำคัญมาก เป็นกิจกรรมจิตอาสาของ สสวท ร่วมกับ ซี พี
โอ้โห กิจกรรมทั้ง แปด ฐานวันนี้น้องๆจะได้สนุกแน่ๆนะครับ ก็อยากจะขอขอบพระคุณนะครับ คณะทำงานทุกท่านเลยนะครับ ที่ทุ่มเท ก็บัดนี้นะครับ ถึงเวลาสมควรแล้วครับ ผมขออนุญาตเปิดงานกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สนุกกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีจาก สสวท ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนดาราคาม ณ บัดนี้
สอง หนึ่ง เอ๊
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในกิจกรรมสนุกกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ให้กับน้องๆนักเรียนนะครับในโรงเรียนดาราคาม แปด ฐานกิจกรรมด้วยกันนะครับ และโรงเรียนดาราคามก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียงนะครับกับ สสวท ที่เอกมัยแห่งนี้
ต่อไปคือการนักเรียนสร้างผลงานศิลปะจากลายมือของตนเอง เอาสวยๆเลยเอาสีอะไรก็ได้ตามจินตนาการได้เลย อ่าแชมป์ทำสวยมาก
สองบวกห้าได้เท่าไหร่คะสองบวกห้าหาให้เจอ เจอแล้วตอบไว้ เดี๋ยวจะเดินไปดูคำตอบแต่ละกลุ่มตรวจเช็คด้วยนะ บวกสองค่ะ
การ์ดนี้นะคะตัวแทนกลุ่มจะเป็นคนเปิดการ์ด การ์ดใบแรกนะคะ เออ นะคะเรียงจากซ้ายไปขวา ก่อนเอาความไว บอกว่าให้เอาสองใบ คนที่จะมานะคะฝึกให้เด็กๆได้ใช้ความคิด แล้วนักเรียนทำนั่งร้านรู้จักนั่งร้านไหมแล้วก็มีสามอย่าง เออ
ซ้ายบนสุดให้นักเรียนพากระต่าย จากข้างบนไปยังจุดสิ้นสุด มาล่างดาวก็ดี
มีโปรแกรมมาให้ คำสั่งเนี่ยมันไม่สามารถไปถึงดอกอะตอมได้ต้องคิดก่อนนะคะ คำสั่งไหนที่ผิด
สิงโตตามด้วยลิงตามด้วยแมว
หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคแล้วก็สุนัขจิ้งจอกขึ้นไป
สวัสดีครับผมนายพงษ์พิษณุสุพรรณผู้อำนวยการโรงเรียนดาราคามครับในวันนี้ต้องขอขอบคุณสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มาจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้นำความรู้ที่ทุกๆท่านเนี่ยจัดกิจกรรมและนำไปพัฒนาใช้กับตนเองให้เกิดประโยชน์
โอเคค่ะ เอาแค่นี้แล้วกันนะ เอาละค่ะ ขอบคุณทุกทุกคนค่ะโบกมือหากล้องค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณครูค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านและทีมสสวทจิตอาสาทุกๆคนด้วยนะคะ